พามาดูไร่ข้าวโพดค่ะเพื่อนๆ ไร่ข้าวโพดงามๆเลยจ้าสวนข้าวโพดนะคะนี่ เขียวอึมลืมเลย สวยไหมคะ กำลังงามเลยจ้าเขียวๆเลย กำลังงามๆเลยนะจ้านะจ้า สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะยามบ่ายๆนะคะพามาชมยามบ่ายๆบรรยากาศยามบ่ายๆจ้า ตรงโน้นก็มีนะคะทางนี้ก็มีจ้ะทางนี้ก็มีนี่ ทางนี้ก็กำลังเขียวๆนะ อู้หล่นทางโน้น งามมากๆเลยปีนี้ ปีนี้งามกว่าปีก่อน งามกว่าปีก่อนเลย เขียวมากเขาใส่ขี้ไก่ ทุกคนเขาใส่ขี้ไก่เด้อทุกคนนี่ ใส่มูลไก่เขียวๆเลย เขาไถลงไปในดินพร้อมกับ ตอนลงเม็ดนะคะ พอทีนี้พอมันโตเขาก็เลย ขี้ไก่ก็ออกฤทธิ์พอดีก็งามๆเลยเด้อทุกคน งามๆเลยจ้า เอาข้าวโพดงามๆมาให้เพื่อนๆชมจ้า ยามบ่ายๆ4 โมง ปีนี้ข้าวโพดงามแห้งเนาะยาย ปีนี้มันคืองามแต่เหรอ
เอา พี่คุปีเพิ่นก็งามตัวเฮ็ดหยังนี่
คู่ปีบ่งามปานนี้ถ่ายรูปส่งให้หมู่เบิ่ง
ใกล้สิได้เก็บแล้วนี่
ใจ
นี่มันใกล้สิออก
ใกล้สิถอกแล้วบ่ใกล้จะออก
พ่อเฮาแล้ว
โอ้ มันม่านนะติ
ตรงพ่อเฮานี่เพิ่นก็เห็นดอกเพิ่น
เออเดี๋ยวเขาออกดอกแล้วยายว่า เนี่ยเขาจะเป็น แบบนี้นี่ เหมือนจะออกฝักแล้วค่ะทุกคนนี่ใกล้แล้ว ใกล้จะเป็นเห็นเงินแล้วนี่ ใกล้จะเป็นเงินแล้วเขียวๆงามๆเลยจ้านี่ ถ้ามันชี้ออกมาแบบนี้มันก็จะเป็นฝักแล้วทุกคน ปีนี้คงจะฝักใหญ่เพราะว่าลำต้นเขาใหญ่นะ ลำต้นใหญ่ฝักมันก็จะใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะพามาชมตอนเขาออกฝักนะคะทุกคน โอ้ยอันซ่อนพะโลงามแท้นะ นั่นน่ะ มันพองแล้วมันจะออกลูกแล้วออกฝักแล้วจ้ะทุกคน สวยสวยงามงามมาให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่จ้า